แต่งภาพเคลื่อนไหวโดยไม่ใช้วิดีโอ มาดูกันค่ะว่าทำกันยังไงนะคะ เข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะคะ มันจะมีคำว่า Photoscape จากนั้นเราก็เลือกรูปภาพมาได้เลยค่ะ มาวางซ้อนๆติดต่อกันนะคะ เราก็จะได้อย่างภาพที่เราต้องการที่เห็นอยู่ในคอมนี้นะคะ มีสลับสีได้ด้วยเห็นไหมคะ หรือจะเป็นไม่ใช่เฉพาะแบบแค่สลับสีกันแบบนี้นะคะ จะเลื่อนขึ้นไปข้างบนก็ได้เห็นไหมคะ เลื่อนขึ้น หรือเราจะใช้วิธีการเลื่อนไปข้างๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วหรือเราจะใช้แบบให้มันแวบขึ้นแวบลง เราไม่ได้ใช้วิดีโอเลยนะคะ เพียงแต่เราเข้าไปใช้โปรแกรม Photoscape นะคะ สามารถช่วยเราได้นะคะ หากสนใจมีคอร์สสอน สนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยค่ะ